โปรโมชั่นใหม่ราคาโดนๆจาก OverTopup ราคาอยู่ที่หน้าจอแล้วครับ ราคาถูกขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้นะครับ และนอกเหนือจาก Slam Dunk เนี่ย ทาง OverTopup ก็ยังรับเติมเกมกีฬาต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น FIFA Mobile NBA UFC และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ หากว่าสนใจก็กดไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือ แอดไลน์ไปทางหน้าจอได้เลยครับผม สวัสดีทุกคนพบกับผมซีลอตและ Slam Dunk Mobile นะครับ ซึ่ง วันนี้เราก็จะมาลงแรงด้วย ทางฝั่งของ
เฮ้ยโอ้ผมเอาสโมกมาลูกเดียว
นี่ครับโชอิจิเหมือนเดิมนะ
เข้าแล้วเลน่าเข้า
เพราะว่าตอนนี้ผมก็ทำการอัพไปถึงพร 71% แล้ว
ซ้าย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 เสก
แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบท่าลอยตัวยิงมากเลยแต่ว่ามันเปลืองครับ
ล็อกขวาให้ล็อกขวาให้ล็อกขวาให้
<coughs> ท่านี้ผมก็ใช้บ่อยนะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่า จะอัพไปอีกแค่ไหน เพราะมันดูการรบกวนมันจะฝืนดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าฮุกอันเนี้ย แต่ก็ยังไม่ได้อัพนะครับ อัพท่าเนี้ยไปเยอะแล้วครับ อัพมาถึงท่าที่เรียกว่า ดันยิง แต่ว่า ยังไม่ได้อัพดันแล้วพลิกเลย เพราะว่า ดันแล้วแบบว่าติดอ่ะ คือหลายทีแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าจะซื้ออันนี้เพิ่มให้พรครบ 75วันนี้แหละ แล้วก็ไอ้ดันพลิกยิงไม่เป็นไร ขอแค่มันดันแล้วพลิกได้ก่อน
ผมเลนกลางก็วินเลย
เพราะว่าไอ้ผมเจอปัญหาบั๊ก เคาะแล้วเลี้ยงไม่ไปจ่ายก็ไม่ออกหลายทีครับ อันนี้คือปัญหาที่ผมเจอนะ ก็เดี๋ยวผมจะซื้อเลยนะครับ
โอ้โห
ซึ่ง
ทำไมมึงกันวะ
ก็ทยอยซื้อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เนี่ยผมไอ้รายวันเนี่ยมันเหลืออีก4ใบนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะซื้ออันนี้4ก่อนนะครับ ซื้ออันนี้4ก่อน แล้วก็มาซื้ออันนี้อีก 4 ซึ่งมันก็จะเปลืองกว่านิดหน่อยแหละแต่ไม่เป็นไรครับ
ทำไมมันยืนเป็น
อยากจะมาทำคลิปนะ อู้ปองผมเหลือ 3,000 เลยนะ ซึ่งแบบว่า ซัดตัวใหม่ไปยับยับนะครับ
เมนสามตัวล็อก
เพราะว่าเจอบั๊กอันนี้แหละนะก่อนอัดคลิปนี้ก็เลยมาจะอัพอยู่แล้วก็เลยกดอัดก่อน
กินมา
ตัวละ5 นัด
ก็อัดให้ดูนะครับ ไม่ไหวไม่ไหวมันแบบ เจอบั๊กครับ หรือต้องกดอะไรก็กดออกช้านะ แล้วมันจะได้พร 75 พอดีด้วยนะครับ พอพร 75 ก็จะเนี่ยอ๋อนี่ผมเล่นไปบ้างแล้วนะครับ เอาไปเทสแล้วมันเจอบั๊กไง ก็เลยเนี่ยก่อนจะอัดคลิปให้ทุกคนดูว่าเอางี้แหละ ภารกิจเกมจับคู่ผมจับครบหมดแล้วนะครับ ใช้วิธีแอบโกงถ่ายรูปเอา นี่แหละ ถ้าหากว่าเราซื้อเสร็จใช่ปะแล้วก็ได้นี้มา อันนี้ก็ยังไม่เอาอ่ะ ตอนนี้ใช้เพชรเยอะมากๆนะครับ ก็เลือกเพชรก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าอัพพอนะอะไรมันต้องใช้เพชรเยอะ ก็จัดไป เดี๋ยวเราโชอิจิไปเล่นกันบอกให้ได้3ได้อันนี้อีก50
เราสแกน
มาดูกันว่า เกมเป็นไงบ้าง let's go เอาละเกมเริ่มแล้วทุกคน แต่ไม่รู้นะว่าจะได้เล่นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเพื่อนไม่ยอมเล่นเซนเตอร์ผมก็เล่นไม่ได้ครับ แต่ถ้าเพื่อนเล่นเซนเตอร์ผมจัดให้ครับ อาคังิมาก่อนเลย ออกมา ออกมาเพื่อน นั่นแหละอยากเล่นอะไรเล่นเลย แต่ไม่เหมาะกับลิงร่าง2เท่าไหร่ไม่เหมาะเท่าไหร่ ถ้าเขาเลือกลิงร่าง2มาไม่เข้ากับผมเท่าไหร่ แต่ผมจะเลือก เพราะว่าความสามารถลับของมันนั้นคือ การ rebound นะครับ การ rebound ที่เป็นพลังสุดยอดแฝงคนไม่รู้ rebound ดีมากนะครับ rebound ดีมากก็ ยังคงใส่ตั้งรับคล่องแคล่ว swingman อยู่เผื่อไปช่วยเพื่อนวงในวงนอกครับ อยากมีประโยชน์ที่สุดแต่อาจจะหลังๆอาจจะใส่ rebound ดีกว่าหรืออะไรเงี้ยอาจจะถอด ตบออกชิ้นหนึ่ง ยังไม่รู้นะแต่บางทีมันต้องเป็นการวงนอกไงมันเป็น power forward ใช่ป่ะล่ะ มันไม่ใช่เซนเตอร์จ๋าจะให้ผมถอดตบออกมันก็ รู้สึกอยากใส่ไว้ก่อน เผลอๆ ก็ เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าจะมีอะไรนะครับ ว่าจะมีปัญหาอะไรไหมนะแต่ที่แน่เจอบั๊กที่พูดไปตอนต้นคลิป เคาะบอลเสร็จยิงไม่ทันก็ ทำอะไรไม่ได้ ลิงสวยเอ้าเลี้ยงตั้งนาน เย้ย เอ้าคุจิมะแอบแซบยิง ผมฮุกบ้าง สวย หาลิง สวยได้ซิเฉย เขาใส่ไอ้นี่ไงไอ้รูนยิงแม่นสแต็กแม่นมาผมว่าผมยิงมั่วๆอีกลูกก็ลงครับ ไม่ลงไม่ลงจัดไปสวย เนี่ยเอาโล่งเฉย โล่งเฉย จัดไปครับ2 เอ้ย4ลูก4แต้ม
まぐれがあるか。
อุ๊ยโอ้โหเอ้ยโดนท่าตัวเองหลอกซะแล้ว
絶対勝つんだ。
แทงเลยวัยรุ่น เอาลิงโอ้โห หมอมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ จัดไป ลูกสแต็กไม่มีอยู่จริงนะจ๊ะ โหไกลเกินมันจะจ่ายลิงแหละแต่ว่ามันลายเดียวกันนะ สวยเอ้า ไม่มีใครกวนเลย จะจ่ายลิงแต่ว่าไปวิ่งลายเดียวกันไม่ยอมมาเอาบอลนะมา เลไปแล้วกันลิงเหมาะ ถ้าเยอะแล้วโดนล้วง เอาง่ายๆนะ น้ำอยู่น้ำอยู่ใจร่มๆเพื่อนใจร่มๆ
まぐれがあるか。
นี่ไงใช้ท่าเราหลายทีแล้วนะ รออยู่นะจ๊ะ ใช้อีกโดนนะเพราะว่า รอฉันรอเธออยู่ เฮ้ยอย่าจ่ายไหมมา ลิงผมเสียสติแล้วตอนนี้ งาม ยังนำอยู่นะครับยังนำอยู่โอ้โห เรียกว่าตะกุกตะกักเล็กน้อยแต่ยังเอาแต้มนำมาได้เฮ้ยลูกเขาว่าบ้าแล้ว ถึง แค่ปั๊มอันติของ อาคางิ มันเป็นแผน ยิงไม่ลงให้อาคางิเนี่ย ปั๊มไง สวย เฮ้ย
なめんなよ。
อาคางิไม่โดดหน่อยเหรอ ตรงไหม เฮ้ย ตายแล้วลิง ผมงงครับผมก็งงครับ
絶対勝つんだ。
ฝ่ายตรงข้ามก็งงผมก็งงครับ ให้อาคางิบ้างอาคางิยิ่งเขาปลดล็อกพลังงานขั้นต่อไปอ่ะมันก็ช่วยทีมได้เยอะไง มีตบไกล rebound ไกลโหแต่เนี้ยอาคางิไม่รู้มีกระโดดเขย่งตบหรือเปล่านะถ้ามีผมว่า
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
กวนหนึ่งเขย่งตบสองเองคนเดียวได้นะซากุ เฮ้ยลิงเล่นเลยกลัวอะไรเล่า แม่พอโดนตบโดน steal เริ่มเกร็งๆนะน้องลิง มั่นใจนายตัวทำแต้ม สวยโอ้โหเขาลงได้ไงเนี่ย เหมือนลูกฝืนลงมาแล้วลูกหนึ่งไม่ใช่หรือผมนับผิด ลงไหมลงสักทีผมพยายามให้ assist อาคางิอยู่ ผมพยายามให้ประโยชน์อาคางิที่สุดเพราะว่าลิงมันไม่จำเป็นต้องมีเกรด ulti ไง โอ้ลูกนี้ต้องให้ลิงช่วยนะผมดู phase แล้วไง
対勝つんだ。
ลิงต้องไปช่วยต่อแล้วครับ จะให้อาคางิ assist ครับ
てめえ。
หวายโดนตบหน้าไม่อายจริงแต่ว่าโดนตบก็ยิงต่อลงนะอาคางิเขาใส่รูนยิง stack ให้เพื่อนมาครับ ถ้าเขาอยู่ใต้แป้นมันจะยิงเพื่อนยิงแม่นเห็นปะด้านบนทุกคนเห็นบนจอไหม เอ้าโถโดนลักไก่เลยนึกว่าจ่ายลูกเขาว่าครับล้นหลอก ใจเย็นใจเย็นอย่าโดน ลิงบอกเอาขอมันๆหน่อยแล้วกัน
リバウンド桜木。
ลิงน่าจะกลัวฟูจิมะแล้วครับตอนนี้
まぐれがあるか、上等だ。
นี่นะ เล่นท่าข้างนี้เหรอ ผมก็มีสติอยู่ครับแต่ลิงจะโดน steal ไหมเนี่ยแหละ เฮ้ยใจเย็นๆเพื่อนโอ้ย ผมยิงเองยิงเองไป หล่อแล้วลิงใจเย็นๆ นะ ส่งใกล้ๆส่งใกล้ๆฟูจิมะก็เป็นคนเหมือนกันนะครับ สวย เอาลิงเมออีก โอ้ยเพื่อน เดี๋ยวโดนตาม ผม hook เองมา hook เอง rebound เอง ยิงไปเรื่อยๆอ่ะ ลิงไม่กล้ายิงผมยิงเอง ผมก็ไม่ได้แม่นไปกว่าลิงเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้ผมระวังรู้เขาว่ายิง3แต้มอยู่ หมดแล้วเย้ เขาไม่ยิง3ไหมเขาจะเอาชัวร์ เกมแรกเกือบตายนะครับ พอลิงโดน steal โดนตบปุ๊บมันในนี่แล้วไงมันแบบกดดันเนี่ยทุกคนแบบแต้มมันเสมอเสมอกันอยู่ใช่ไหมล่ะ เข้าใจอยู่ครับก็เลยพยายามช่วยยิงแบ่งเบาภาระแต่แหมตัวผมก็ไม่ได้แม่นมากใช่ป่ะ ดีเราไปช่วยตบรู้เขาว่าก๊อปตบ จังหวะที่มันแบบ แอบลักไก่ได้นะครับก็ทำแต้มเท่ารู้เขาว่าเลยนะไปดูเกม2กันครับเกมแรกจบไปละ ไปเลย มาดูเกม2กันพอดีพี่โย่งเขามาขอเล่นด้วยครับผมก็เลยบอกไปว่าผมกำลังทำคลิปตัวใหม่เกมที่2อยู่นะ ก็ อันนี้เขาขอฟูจิมะ ผมก็จะ โดนแย่งซากุไปแล้วนะครับ isolation ก็ลำบากแล้วแต่ถ้าพี่เขามีอาคางิก็ดีครับ อย่างที่บอก ตัวผมก็ rebound ไม่ได้แย่ แต่ว่าฟูกุดะเนี่ยมัน ถ้ามันทำแต้มเนี่ย มันจะรีดีกว่าเพราะหนึ่งมันเร็วอ่ะมันวิ่งเร็วด้วย rebound ดีด้วย random สนามเนี่ยทุกคน เรื่อง rebound กับเรื่อง tip in เรามี tip in 2คนแล้วที่สำคัญคือโชโยหมดเลย เจอมากิร่าง2ใช่ไหม น่าสนใจ แต่ผมว่าเขาจ่ายบอลแบบให้เพื่อนเล่นเร็วยาก มากิอาจจะไม่เหมาะกับ ฟูกุดะยิงเร็วได้จริงแต่ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ท่า main อะใช่ไหม ก็มากิร่าง2ซากุร่าง2ฟุกุดะแอดวานซ์ เจอกับทาคาโนะโชอิจิฟูจิมะแอดวานซ์แล้วก็ฮานากาตะร่าง2ครับผมทุกคน มาเกม2ขอเน้นๆเรามาเล่นกันที่สนามไคนันนะครับ เอาไม่ได้จำครับ ฟูจิมะไปเลย เอ้าเขาไม่อยู่ครับ เซนเตอร์เขาไม่อยู่ครับ มาแล้วไม่รู้มาแล้ว tip in tip in มับสวย
俺を信じろ。
ถ้ายิงแล้วเพื่อน tip in ได้อะลูกต่อไปผมยิงลงเพื่อนก็สบาย เรียกว่า โอ้โหผมล้มไปไม่ผมจะไปรอ2อยู่นะ ลูกนี้ผมจะใช้ท่าหลอกออกมายิงแต่ว่ามุดเข้าไปใหม่ ปึ๊บปั๊บโอ้โหมากี่รู้ว่า สวยสวยมีคน tip in 2คนครับ เรียกว่ากล้ายิงหน่อย เพราะไม่งั้นฟูจิภาระไปตกที่ฟูจิมะครับ ดันโดดพร้อมกันไปแล้วเลยไม่มีคนไปตบฟุกุดะ ในท่าพิงแล้วยิงครับ เปลี่ยนจังหวะการเล่นนะพิงแล้วยิง ผมว่าเขาหลอกจ่ายครับ เอ้า
面白い。
โอ้เขาไม่หลอกฮะ เล่นจังหวะ3ครับ มากิก็ตบดีดี สวยมาก อยู่ๆฟุจิมะได้3แต้มเฉยเลย อันนี้คือมันเป็นการเล่นแบบ ไม่ค่อยรู้จัก สไตล์การเล่นกันอยู่แล้วนะ ทีนี้จ่าย
このゲームは
ต้องเดาแหละ
俺が制す。
ต้องให้ฟูจิมะเป็นคนเดายิงครับผมมาไปเดา2ไม่งั้นน่ะ มันจะโดนมากิเล่นเอาครับ แต่มันจะเดา2ฟูจิมะไปเดาคน เอาฟูจิมะไม่เอาอะไรเลยทีนี้
面白い。
เพื่อน เฮ้ยผมก็หายิงโล่งได้เรื่อยๆฮะ ดีดีดี ฟูจิมะได้กลายร่างเป็นแสงเขียวครับน่า สวยมากฟูจิมะนั่นแหละผมเลี้ยงสวย สวย ดูตัวผมอะรีไม่แย่เลยครับค่อนข้างไปทางดีเลย ถ้าเล่น gameplay ได้สวยเนี่ยอุ้ยโอ้โห เขาไม่ยิงเร็วครับ ไม่เป็นไรนะเรานำอยู่ตั้งแต้มหนึ่งฟูจิมะโชคดียิง3แต้มได้
リバウンド
สวยเลย
王桜木。
อุตส่าห์หลอกสำเร็จ จ้วงไปฟูจิมะจ้วงไป สวย มาใกล้มาใกล้ สวยโอ้โหแสงไม่แตกด้วย เสียดายเสียดายผมพยายามปั้นฟูจิมะก่อน จ้วงไปจ้วงไปจ้วงไป โอ้โห นึกว่าส่งซากุครับ <laughs> นึกว่าส่งซากุ
全力でお前らを倒す。
ไปไปไปฟูจิมะเอาแสงมาให้ได้ โอ้โหแสงหมดแล้ว
俺の実力を見せてやる。
หมดแล้วครับ ฟูจิมะแสงหมดแล้วครับไม่เป็นไรครับนำอยู่ เสียดายไม่ได้แสงเขียวปฏิหารเนาะ ผมว่าผมจะตบมากิเล่น 3มากิ
勝負してやるよ。
ถึงก็ต้องใช้อันติจ่ายด้วยเหรอลูกนี้
もっと見てくれ。何？
เยี่ยมจริงๆนี่ ท่า rebound jump shoot ช่วยกันทิป2คนนะเอาเนี่ย rebound กวนมากิได้แล้ว ใจเย็นใจเย็นฟูจิมะ
さあ、一本だ。
โอ้โห ผมเนี่ยแหละเป็นคนพลาด ผม โดนหลอกอีกแล้วไปกันซากุครับ เกมนี้ผมว่าฮานาน่าจะมี ulti นั่นแหละใช่ ถ้าเขาจ่ายให้ฮานา ulti ผมไปรอ
もう手加減はいらんぞ。
เผื่อฮานาโดนตบสวย
俺の実力を見せてやる。
เสร็จแล้วผมก็มี ulti อีกนะครับช่วยให้ฟูจิมะเนี่ย กายแสงได้เร็วเร็วยิ่งขึ้นนะครับต้องช่วยกัน โอ้โห ซากุเป็นตัวล่อหลายทีแล้วครับ
何？
สวย
俺の実力を見せてやる。
เอาล่ะฟูจิมะ นายน่าจะมีแสงในช่วงเวลาสุดท้ายของเกม ไม่ต้องแสงแตกนั้นแหละ
行くぞ。
ไม่ต้องแสงแตกแต่มีแสงก็โอเค เผื่อฟุก โอ้ยฟูจิมะ พลาดแหละเขาบอก <laughs> ไม่เป็นไร ให้ฟูจิมะถือบอลเยอะๆ
本気を出すぜ。
สุดท้ายมีคนหลง3แต้มรักษาไว้เล่นเกมรับเกมนี้ชนะเลยครับถ้าเล่นเพลงนี้ได้ สวยมากเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ถอยหลังแล้วเข้ามาฮุกควักกะปิ ฟูจิมะแสงแตกแต่ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าเกมนี้เราได้รับชัยชนะ โดนหลอก 2-3 ต่อ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
มากี่ตัวสร้าง2 ก็ยังเป็นตัวที่สุดยอดเหมือนเดิมนะผมยอมรับเลย
私のことは。
เพราะว่าเล่นเราเหนื่อยเหมือนกัน
さあ、一本だ。
ผมก็ยิงอย่างเดียวครับมีคนทิปอิน เขาไม่ยิง3ต้องยิง3ครับถ้าเขาเล่น2เขาไม่ชนะครับ เขาไม่ชนะอยู่ดีครับ
お前らを倒す。
เยี่ยมทุกคน ก็ถือว่าเล่นยากนะมันก็ฮานามันก็ไม่มีตัวรับบอลถ้ารับบอลยิงเร็วจะเล่นไอโซก็ลำบากนะต้องแยกไปยิงอย่างเดียว ส่วนฟูจิมะก็ จริงๆถ้าแสงแตกนะเกมไม่ตึงแน่นอน นะแต่ว่าทำไม่สำเร็จ ผมก็เพิ่งรู้ว่าทำไปถึง16แต้มกลายเป็นตัวทำแต้มหลักซะงั้นเลยนะครับ เป็นตัวทำแต้มหลักซะงั้นเลยจริงๆก็ เป็นทีมโชโยนะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะทุกคนวันนี้ก็เท่านี้แหละโอ้มีอะไรด้วยเนี่ย อ๋อ รีบาว100 ครั้งรับ300เพชรเหรอดีนะแจกมาเรื่อยๆดีนะ ครับก็ฝากเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนอันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของอาทิตย์นี้แล้ว อาทิตย์หน้าเขาเรียกว่าอะไรวันพุธจะมีตัวอะไรมาเอ้ยไม่ใช่สิรูนใหม่มาไหม หรือว่า เสื้อหรืออะไรยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบาย